คือใครหลายคนก็อาจจะคิดนะคะว่ามาการองเนี่ยทำยากเนาะต้องรออุณหภูมิ ต้องรอแบบอากาศดี มีแดดฝนไม่ตกแบบนี้ใช่ไหมคะ ที่จริงแล้วจะบอกว่าไม่เกี่ยวเลยนะ
อย่าลืมกดติดตามนะคะ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดเทคนิคดีๆ ในการทำเค้กขนม และเบเกอรี่ต่างๆ ในทุกๆวันค่ะ
สวัสดีค่ะ 3 สิ่งนะคะที่ควรรู้ก่อนที่จะเริ่มทำมาการองเนาะวันนี้นะคะก้อยก็จะมาแชร์เคล็ดลับนะคะ ว่าก่อนที่เรานะคะจะเริ่มทำมาการองเนาะต้องเตรียม 3 สิ่งนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่มี 3 สิ่งนี้ทำ3สิ่งนี้นะคะ ก็จะสามารถทำมาการองออกมาได้อย่างแน่นอนค่ะ 100% นะ คือใครหลายคนก็อาจจะคิดนะคะว่ามาการองเนี่ยทำยากเนาะต้องรออุณหภูมิ ต้องรอแบบอากาศดี มีแดดฝนไม่ตกแบบนี้ใช่ไหมคะ ที่จริงแล้วจะบอกว่าไม่เกี่ยวเลยนะ ก้อยเนี่ยทำมาการองสูตรของก้อยก็คือเป็น อิตาเลียนมาการองนะคะ ก็คือเราก็ต้องต้มน้ำเชื่อม แล้วก็ตีลงในไข่ขาวนะคะ เพื่อที่จะให้มันเป็น เมอแรงนะคะ อันนี้วิธีการต้มน้ำเชื่อมนะลักษณะนี้เขาเรียกว่าเป็นสูตรของอิตาเลียนนะคะ คือถ้าเกิดมาการองเนี่ยมันจะมี French เนาะ French มาการองสูตรต้นตำรับของเขาใช่ไหมคะ แล้วก็มีของอิตาเลียน แล้วก็มีของสวิสนะคะ 3 อย่างเนี้ยเนาะ 3 สูตรนี้มันก็จะทำแบบแตกต่างกันไปใช่ไหม แต่ว่าสูตรที่ก้อยทำเนี่ยก็คือเป็นอิตาเลียนมาการองนะคะ เวลาที่เราอยากจะเริ่มทำเนี่ยเราก็ไปดูใน YouTube ใช่ไหมคะ ดูใน YouTube ดูใน อินเทอร์เน็ตเนาะ คือใน YouTube เนี่ยก็จะเห็นคลิปเห็นอะไรดูได้ง่ายๆใช่ไหมคะ คือบางทีนะเวลาที่เราไปดูใช่ไหมคะ มันจะมี detail แบบ เล็กๆอะค่ะ คือมีรายละเอียด อะอย่างสมมุติใช่ไหม เวลาที่เราทำอิตาเลียนหรือว่าเป็น French หรือว่าเป็นสวิสก็แล้วแต่นะคะ เขาต้องใช้ไข่ขาวเนาะ ไข่ขาวในที่นี้ก็คือเป็นไข่ขาวเก่านะคะ ซื้อมาจากบิ๊กซีโลตัสแมคโครใช่ไหม เย็นๆแบบนี้ค่ะ ก็ตอกแยกไว้ใช่ไหมคะ ตอกแยกไว้ อันนั้นอ่ะเขาก็เรียกว่าเป็นไข่เก่านะคะ ไม่ใช่ไข่ที่หมดอายุเนาะ แล้วก็ detail อะค่ะ ที่แบบใน YouTube เขาอาจจะบอกไม่หมด อย่างเช่นแบบว่า โอเค ไข่ขาวเนี่ย เวลาที่เราตอกแยกใช่ไหมคะ ตอกแยกไข่แดง ไข่แดงทิ้งแล้วก็เอาแต่ไข่ขาวใช่ไหม แล้วไข่ขาวนั่นนะคะ เราก็ต้องแบบ wrap ด้วยพลาสติกเนาะ พลาสติก wrap นะคะ แล้วก็เจาะรูตรงกลาง คือไข่ขาวเนี่ยมันมีความชื้นเนาะ มันมีน้ำนะคะ เราก็จะเอาน้ำเนี่ยค่ะ เราเจาะรูเพื่อที่จะให้น้ำนะคะ ระเหยออกไปนะคะ ก็คือให้ความชื้นในไข่เนี่ย ระเหยออกไปบ้างเนาะ ใน YouTube เนี่ยเขาก็จะไม่ได้บอก detail ตรงนี้ว่าให้เราแยกไข่ขาวแล้วก็ wrap ทิ้งไว้ให้อยู่ในอุณหภูมิ 25 องศานะคะ อยู่ในอุณหภูมิห้องเนาะ 25 องศา คือในอุณหภูมิห้องบ้านเราเนี่ยเวลาเราเปิดแอร์ใช่ไหมคะก็จะอยู่ในประมาณนี้ 25-26 องศานะคะ หรือบ้านใครไม่มีแอร์แบบร้อนมากๆเกิน 25 องศาเนี่ยก็คือว่าให้เราเนี่ยเอาไปไว้ในที่ที่มันเย็นนะคะ ก็คือจะไม่ให้มันร้อนจัดนะคะ อย่างก้อยแนะนำนักเรียนก็คือว่าเราตอกแยกไว้เลย 1 สูตรใช้ไข่แค่ 3 ฟองใช่ไหมคะ เราจะทำ1สูตรเราตอกแยกไว้ 5 ฟองเนาะ แล้วก็เอาไข่ที่แยกนั่นนะคะแรปพลาสติกเจาะรูตรงกลางนะคะ ให้น้ำมันระเหย แล้วเอาชามไข่นั้นน่ะไปตั้งไว้ในห้องนอนนะคะ ในห้องนอนที่มันมีอุณหภูมิแบบอุณหภูมิห้องที่ 25 หรือว่า 26 องศาเนาะ อันนี้ค่ะก็จะทำให้ไข่ขาวเราเนี่ยนะออกมาได้แบบทำมาการองออกมาได้ดีได้สมบูรณ์ได้ perfect นะคะ อันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับเนาะถ้าเกิดใครที่จะทำนะคะ มาเดี๋ยวเราจะมาเริ่มเข้าเรื่องเลยนะก้อยขึ้นหัวข้อนะคะว่า 3 สิ่งเนาะที่ต้องรู้ก่อนเริ่มทำมาการองนะคะ สิ่งแรกเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของอุณหภูมิในเตาอบนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่กำลังจะทำมาการองหรือว่าเริ่มจะทำหรือว่าคิดจะทำนะคะ ก็สามารถใช้อันนี้ได้เลยเนาะ เราจะอบที่อุณหภูมิ 140 องศานะคะ ไฟบนล่างเปิดพัดลมนะ จดไว้เลยนะคะ เตาอบที่ทำมาการองนะคะ สามารถใช้ได้ทุกเตาอบนะ เดี๋ยวก็จะให้ดูอันนี้นะ จะมีนักเรียนนะคะ เขาลงเวิร์กช็อปกับก้อยนะคะ พี่คนนั้นมีเตาอบนะคะ ฟังดีๆนะทุกคน มีเตาอบขนาด 42 ลิตรนะคะ ยี่ห้อชาร์ปนี่ แบบนี้ค่ะ 42 ลิตร ซึ่งมันแบบเล็กมากนะ เตาอบ 42 ลิตรนะคะ แบบนี้นะ ปกติเตาทั่วไปนะคะ เตา built-in หรือว่าเตาแบบเตาที่ 60 ลิตร เป็นต้นไปนะ เราจะอบมาการอง 1 สูตรเนี่ย 2 รอบ 1 สูตรได้ 38 ชิ้นเนาะ เราอบ 2 รอบนะคะ แต่ว่าพี่คนนี้ค่ะ เตา 42 ลิตรเนี่ย ต้องอบ 3 รอบนะคะ ต้องอบมาการอง 3 รอบเนาะ แบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ คือลอดออกมาได้ดีมาก ได้ perfect มากนะคะ ในเตาที่ขนาด 42 ลิตร ทุกคนคือมันว้าวมาก คือก้อยเนี่ย เวลาที่ใครจะลงคอร์สมาการองนะคะ ก้อยก็จะถามก่อนว่า โอเค เตาเป็นประเภทไหน ลักษณะไหน เป็นเตา built-in ขนาดกี่ลิตร อะไรแบบนี้ค่ะ ถาดเป็นยังไง คือถาดที่แถมมากับเตาอบมันจะเป็นถาดสีดำใช่ไหม แล้วถาดสีดำเนี่ยให้พวกเราเช็คนะคะ ว่ามันเป็นหลุมลงไปไหม หรือว่ามันเป็นเรียบเสมอนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นเรียบเสมอเนี่ย มันใช้ได้นะคะ ทุกคนใช้ได้เลยนะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ เราก็ต้องเช็คก่อนว่าถาดที่มันแถมมากับเตาอบเนี่ย มันเรียบหรือเปล่านะคะ ให้มันมีลักษณะประมาณนี้นะคะ ทุกคน ก็คือเป็นข่าวดีสำหรับทุกคนเนาะ ใครที่อยากจะทำมาการองก็สามารถใช้เตาขนาด 42 ลิตรได้นะคะ เตาเล็กๆได้เนาะ เตาต้องนิ่งนะคะ ก็คืออุณหภูมิ 140 นะ เราก็ต้องทำให้มัน 140 ตลอดนะคะ 140 เสมอเนาะ เราจะรู้ได้ไงว่าเตาเราเนี่ยมันนิ่งนะคะ ให้เราเนี่ยซื้อเทอร์โมมิเตอร์นะคะ ทุกคน100กว่าบาทเนาะ เดี๋ยวก็จะให้ดูนี่ค่ะ เห็นไหม เห็นทุกคนเห็นเทอร์โมมิเตอร์ไหมคะ นี่ค่ะ แบบนี้ค่ะ ให้เราซื้อเทอร์โมมิเตอร์นะคะสำหรับใส่ในเตาอบนะคะ เทอร์โมมิเตอร์วัดอุณหภูมิในเตาอบนะคะ มันจะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะ ซื้อเลยค่ะ100กว่าบาท แล้วให้เรานะคะแขวนไว้ในเตาอบ นะคะ แล้วก็เปิดไปเลยหน้าเตา 140 องศานะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าโอเคหน้าเตา 140 แต่อุณหภูมิในเตาอบเนี่ยมันยังไม่ถึง 140 ใช่ไหม เราก็อาจจะปรับหน้าเตานะคะ อาจจะปรับขึ้นหรือปรับลงเดี๋ยวเราไปลองไปเล่นดูนะคะ อันนี้ พูดถึงในกรณีทุกเตาเลยนะคะทุกคน อาจจะเป็นเตาเล็กเตาใหญ่เตาติ้งทุกเตาให้ทำแบบนี้นะ เพราะว่าการทำมาการองนะ เราต้อง ทำให้มันเป๊ะนะคะ อุณหภูมิต้องเป๊ะนะ ต้องแบบอุณหภูมิคงที่นะ เอาเทอร์โมมิเตอร์เนาะใส่ในเตาอบนะคะ แล้วก็อิงอุณหภูมิที่เทอร์โมมิเตอร์ของข้างในนะคะ ข้อ 2 ส่วนผสมต้องเป๊ะนะคะ อย่างที่ก้อยบอกก็คือส่วนผสมของมาการองเนี่ยอยู่ในไลฟ์ที่ผ่านมานะคะ ส่วนผสมของมาการองมีทั้งหมด 5 อย่างนะคะ ไข่ขาวน้ำตาลไอซิ่งน้ำตาลทรายน้ำเปล่าแล้วก็ผงอัลมอนด์เนาะ 5 อย่างนะคะสำหรับส่วนผสมเนาะ ส่วนผสมต้องเป๊ะก็หมายความว่าสมมติสูตรมาการองนะคะ ผงอัลมอนด์100 กรัม น้ำตาลไอซิ่ง100 กรัม คือ 100 เนี่ยก็ต้องเป๊ะนะคะ เราจะไม่ใช่ 102 103 แบบนี้ไม่ได้นะคะ อย่างไข่ขาวก็ต้องเป๊ะ ทุกอย่างต้องเป๊ะเลย คือทำเค้กเนี่ยเราสามารถที่จะบวกลบได้ใช่ไหม ทำเค้กเนี่ยอาจจะโอเคแป้ง 62 กรัมนะคะ อาจจะ 63 64 แบบนี้ได้ แต่ว่ามาการองนี่ก็ต้องเป๊ะเลยเนาะ ข้อที่3เนี่ยวิธีการคนส่วนผสมนะคะ นั่นก็คือตะล่อมส่วนผสมนะคะทุกคน วิธีตะล่อมส่วนผสมเราก็จะอย่างสูตรอิตาเลียนมาการองนะคะ เราจะตีไข่ขาวเป็นเมอแรง เสร็จแล้วเอาเมอแรงเนี่ยมาตะล่อมในส่วนของผงอัลมอนด์กับน้ำตาลไอซิ่งนะคะ ตัวเนี้ยเราจะตะล่อมให้มันแบบให้มันดีๆนะคะ ทุกคน เราจะให้เนื้อมาการองเนี่ยไหลเป็นสายโดยที่ไม่ขาดนะ คือค่อนข้างที่จะเหลวอ่ะ ก็ต้องแบบใช้เวลาตะล่อมเนี่ย5นาทีนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่แบบตะล่อมไม่เหลวนะคะ เวลาบีบออกมาเนี่ยมันก็จะมีความเป็นหน้าไม่เรียบเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ต้องแบบตะล่อมนานนิดนึงนะคะ ประมาณสัก 4 5 6 นาทีแบบนี้ค่ะ ตะล่อมไปเลย ไม่ต้องกลัวว่ามันจะ ใช้ไม่ได้เนาะ โอเคก็จะมีประมาณนี้นะคะในหัวข้อวันนี้เนาะก็คือ 3 สิ่งที่ต้องรู้ก่อนที่จะทำมาการองนะคะ 1 อุณหภูมิ 2 ส่วนผสมแล้วก็ 3 วิธีการคนหรือตะล่อมนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่อยู่รับฟังกันจนจบในวันนี้เนาะก็เดี๋ยวก็ต้องลาไปแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่เนาะสวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบาย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว